2 3
อร่อยมากหวาน หวานมากค่ะ หวานจริงๆใครอยากซื้อตามไปซื้อได้ที่ช็อปซูเปอร์มาร์เก็ตมีทุกที่เลยค่ะใช่ค่ะ
นี่แข่งร้องไห้ปะเนี่ย
หวานมาก เกิดมาไม่มีเคยกินอะไรอร่อยกว่านี้มาก่อน
น้ำตาคลอกันทั้งคู่เลย
อร่อยสุดขีดเฮ้ยไม่ค่ะตอนแรกๆเดียวแล้วตอนนี้ไม่หวานแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็ชวนเด็กๆมาเล่นเกมอีกแล้ว วันนี้เราจะ
ลุ้นจะเล่นเกมอะไรคะ
เนื่องจากว่าเราเป็นทำช่อง YouTube ใช่ไหมแล้วเราก็ทำละครแล้วเป็นนักแสดงละครอะไรกันเงี้ย เราก็จะต้อง acting ขั้นเทพ ฉะนั้นเกมนี้ตั้งชื่อว่า acting ขั้นเทพค่ะ ได้ไหม เทพไหม คือเราก็ต้องเล่นให้สมบทบาททุกบทบาทที่เราได้รับมา ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวแม่จะบอกบทบาทให้ 4 บทบาทนะคะ ใครชนะในเกมเหล่านี้ก็จะได้เงินทั้งหมด 1,000 บาทนี้ให้จริงนะ ให้จริง โอเคไหมสู้สุดตัวนะ เอด้าสู้ไหม อ่ะ เกมแรกมินิเกมแรก เดี๋ยวเก็บเงินกับแม่ก่อน
โอ้ย ตื่นเต้น
มินิเกมแรกคือ เสียใจร้องไห้เป็นนางเอกร้องไห้ เดี๋ยวเราจะเริ่มจับเวลา ใครทำอารมณ์น้ำตาไหลออกมาก่อน มีเอาคลอได้ไหมหรือต้องไหลเลย
เอวก็ได้ค่ะ
คือยังไงคะ
เลยงงเลยเนี่ย
คอเอว
อ่า
เอาคลอได้ไหม
เดี๋ยวกรรมการตัดสินแล้วกัน
ก็คือว่าเหมือนมีน้ำตาคลอมาแล้วก็ถือว่าร้องไห้เราก็อาจจะให้เลย คนไหนดูว่าเอ้ยร้องไห้แล้วเงี้ยก็จะให้เลยโอเคไหมคะอย่าเพิ่งร้องสิอย่าเพิ่งร้องตอนนี้
หน้ากล้องเลยหน้ากล้องเลยมา
อ่ะอย่าเอาผมด้วยไม่ใช่ว่าเอาผมไปแทงลูกตาตัวเองให้ร้องไห้
หลับตาได้หลับตาได้ แต่ขออย่าหลบหน้าหนี
ต้องอย่าพูดเลย
อ่ะอย่าหลบหน้าหนีต้องเอาให้เห็น1 2 3
คิดถึงตอนตกบันไดก็ได้ตกบันไดกิ้งกรุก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  ไม่ทำ <laughs> ไม่ทำเลย
เขากำลังทำอารมณ์ร้องไห้เธอจะมากระลุกกระลุกอะไร
เอาแม่เล่นด้วยดิครับมึง
แม่ไม่เล่นแม่ไม่ได้เงินแม่เสียเงิน ร้องอย่างร้องอย่างเกือบ
น้ำตาคลอ
น้ำตาคลอ นิดนึงนิดนึง โอ้ ร้องไห้แล้ว โอ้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 
ชนะ
เอด้าชนะ
เอด้าชนะ
โอ้โอ้เพื่อนหน่อยเร็วเอาก็อินจัดเลยเขานี่เราไม่อยู่ชนะแล้วชนะแล้ว เอาทิชชู่มาให้เอด้าเร็ว
โอ้ เอา
เฮ้ยเฮ้ยเราคิดนึกถึงเรื่องอะไรบอกได้ไหมอะ
ถามเจียวก่อนถามเจียวก่อนเจียวคิดถึงเรื่องอะไรอยู่คะ
หนูคิดทุกเรื่องเลยสมมุติว่าแม่ตาย
เอาฟุ้งซ่านอย่าฟุ้งซ่าน
ฟุ้งซ่าน
เป็นยังไงสมมติว่าป้าตาย
แม่ตาย
เฮ้ย
สมมติว่าป้าตายจะเป็นยังไงสมมติว่าหนูตายจะเป็นยังไงสมมติว่าโมโม่ตายจะคิด
เดี๋ยว
ฟุ้งซ่านนะ
กันมันก็จะร้องไห้เลยอะ
เรียกว่าฟุ้งซ่านเพราะว่าดูหน้าพิมพ์เนี่ยไม่นิ่งอ่ะเอด้าเขาจะนิ่งตานิ่งดูรู้เลยว่าเหมือนมีสมาธิแต่เนี่ยล็อกแรกพอเอา
อืม
ไม่เป็น
กล้องซูมมาก็อมยิ้มอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้เลยอ่ะ
เอด้าเก่งมากประมาณสัก3 นาทีได้ไหม
เอ๊ะด้านนึกถึงเรื่องอะไรอะ
ร้องไห้เลยดูดิ
ไม่บอกกันไหมคะ
ไม่บอกอ่ะไม่บอกได้
ได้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  เกมที่หนึ่ง
เอด้าชนะ
เก่งมากเก่งมาก
โอ้น้องพิม
เก่งมากลูก
สมาธิแตกซ่านอะพิมพ์แบบต่อไปเพื่อเป็นการไม่กระชากอารมณ์เกินไปเราจะให้ดูตลก <laughs> ให้ดูตลก
โหที่คิดว่าคนเส้นตื้นอ่ะ
ถ้าใคร หัวเราะก่อนแพ้
ขอตลกก่อนได้ไหมคะขอตลกให้
หัวเราะ ได้ตอนนี้ระหว่างยังไม่
หัวเราะ เคลียร์น้ำตาก่อนเคลียร์น้ำตาก่อน
ตอนนี้นะคะเราจะเปิดคลิปตลกให้ดูแล้วก็ถ้าใครหัวเราะทีหลังก็คือได้คะแนนไปนะคะตอนนี้
ดิจิวเส้นตื้นอ่ะ
1-0 อยู่นะเอด้านำไป1แล้วเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดู เริ่มแล้วนะคะเริ่มแล้วนะคะ ไอคลิปพวกนี้เด็กชอบดูแล้วขำกันนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวไอ้เมื่อกี้เนี่ย
เด็กเจียว
แค่เด้งเทมเบอรีนเด้งเด้งเด้งแล้วมันเด้งเลยออกไปแล้วขำตรงไหน
เรื่องนึกเดียวมันจิ๋วค่ะไม่มันอยู่ดีๆมันก็ขำอ่ะ
อ้าว
แพ้อีกแล้วเอด้าชนะค่ะ
เย้
แม่ว่าเอด้าคิดเรื่องเศร้าต่อไง
2-0
ไม่หนูไม่ได้คิดเรื่องเศร้าต่อหนูไม่ตลกอยู่แล้ว
อ๋อหนูดูอันนี้ไม่ตลกใช่ไหม
เดี๋ยวแค่เด้งทำมารีนก็ขำหรอ
อ๋อ ใช่คือเขาเป็นคนเลือกเองด้วยนะว่าเอาไอ้ try not to laugh เพราะว่าจริงๆเขาดูบ่อยแล้วเขาก็หัวเราะกัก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 
เต้นตื่นเต้นตื่นมา
เส้นตื้น
เกมสามดีกว่า
ไม่คือเด็กจิ๋วเป็นคนที่แบบหัวเราะง่ายแล้วก็แบบร้องไห้ยากอย่างเงี้ยค่ะ
มันสั้น
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดเจอเรื่องหนักจริงๆถึงจะร้องไห้
เมื่อกี้เกมแรกเลยนะเศร้าเกมสองแบบหัวเราะ
ร้องไห้เศร้าไปแล้ว เศร้าแล้วตลกไปแล้วอะไร
เกมสามขอเป็นโกรธมาโกรธ
โกรธเหรอ
โกรธอะไรดีมันจะโกรธอะไรดี
โกรธแล้วต้องทำอะไรเดียโกรธแล้วต้องแบบ
โมโหโมโหโกรธแล้วโกรธโกรธนี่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 
โมโห กดทิชชู่เหรอ
โกรธทิชชู่
โกรธทิชชู่
หนูจะนึก
เดี๋ยวอันนี้จะแล้วจะตัดสินกันยังไง
ไป เอางี้ปั้งฉุบใครแพ้ได้เล่นก่อน
โกรธคือยังไงอะคะต้องแบบด่าทิชชู่เหรอคะ
ต้องด่าด่าแล้วแคมจะจับเวลาไว้ด่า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 หยุดด่าก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าต้องทำอารมณ์โกรธ
แต่ถ้าหลุดจาก
โกรธต่อเนื่องถ้าหลุดเมื่อไหร่หยุดเวลา
ถ้าเกิดว่าหลุดจากอารมณ์โกรธก็คือหยุดใช่ไหม
อืม
โอเคเดี๋ยวตั้ง stop watch ไว้ก่อน
แต่ต้องด่าด้วยนะถ้านิ่งไปนานก็กรรมการก็ตัดสินแพ้ได้นะ
ไม่ใช่แบบทำหน้า อย่างเงี้ยเป็นไม่ได้นะ
ต้องด่าด้วยต้องด่าด้วยอ่ะแป้งชูใครแพ้เล่นก่อน
ในเมื่อกี้ใช่ เย้
เดี๋ยวด่าได้วีนได้โวยได้
แต่อย่าอะไร
อันนี้เป็นเรื่องสมมุติใช่กับพี่ชูห้ามพูดคำหยาบเด็ดขาดเพราะว่าเราด่าด้วย
ห้ามพูดคำหยาบ ห้ามพูดคำหยาบ
คำพูดแบบผู้ด
คุณทิชชู่ครับอย่างเงี้ยเหรอ
ี ไม่ใช่แต่ว่าห้ามพูดคำหยาบเด็ดขาด
ใช้อารมณ์แบบเวียงแบบนี่เธออย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้แล้วแต่
ได้
แบบนางร้ายในละครหลังข่าวค่ะ
มาตรงเมื่อกี้ใครได้ก่อน
โอเคหนูเล่นก่อนอ่ะ
อ๋อมา
เริ่ม
ทิชชู่ ทิชชู่ ต่อไปนี้ฉันจะไม่ใช้เธออีกแล้วเธอรู้ไหมเธอทำให้ฉันหงุดหงิดมากเลยเวลาฉันล้างมืออ่ะเธอช่วยทำตัวให้มันแบบแข็งๆหน่อยได้ไหมเธอทำตัวอ่อนมากเลยเวลาฉันล้างมือมือฉันเปียกฉันต้องการจะเช็ดเธอเธอไม่ช่วยฉันหน่อยเลยเหรอเธอก็ทำตัวให้มันเปื่อยแล้วเวลาฉันล้างมืออ่ะมือเธอก็ละลายหายไปเลยหายไปเลยอ่ะเธอทำแบบนั้นได้ยังไง ป้าป้าอย่าขำป้าขี้โกง
หยุด
ทุกคนขำหมดแล้ว
ป้าขี้โกงป้าอย่าขำได้ไหมป้าขี้โกง
เดี๋ยว
อ่ะหยุดกี่นาที
27.03 วินาทีไม่ก็หนูพูดขำจริงๆเอด้าขำไหมเอด้าขำเลย
ก็ไปขำนะ อ่ะมาดูได้มา
คิดได้ยังไงทิชชู่ละลายเปื่อย
เนี่ยหนูร้องไห้แล้วเนี่ย
อ้าว ร้องไห้
ร้องทำไมอ่ะ
หนูร้องไห้ป้าขี้โกง
อ่ะ
จำของตัวเองไว้
ก็ป้าขำอ่ะ มาดูเอได้ก่อน
27.03 อ่ะเอด้าบอกหนูไม่รู้จะได้ยังไง
จดไว้นะคะ 27
.03 ค่ะจดไว้ก่อน อ่ะเอด้ากด1 2 3
คุณทิชชู่เนี่ยละคุณมันไม่ดีคุณมันนิสัยไม่ดีคุณน่ะเวลาจะล้างมือดึงออกมาชอบขาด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 ยังไงก็ได้แต่ทำไมขาดเป็นชิ้นเล็กๆเวลาจะล้างมือเหมือนกันล้างปุ๊บเอาดึงทิชชู่ออกมาล้างปุ๊บกลายเป็นขยุยขยุยไม่เคยได้เป็นแผ่นเลยแล้วเวลาจะแบบจะเช็ดนี่คือแบบไม่มีความร่วมมือให้กับสังคมเลยดึงออกมาก็ปลิวไปไหนก็ไม่รู้บางทีทิชชู่ก็หมดกองต้องไปซื้อจากเซเว่นใหม่
อ่ะโอเค
หยุด
35 วินาทีค่ะ
เออได้ชนะอีกแล้ว
จริงๆแล้วอ่ะพิมพ์ดูโกรธมากกว่านะ
เลเวลความโกรธนะ
เลเวลความโกรธพิมพ์ดูโกรธมากเอด้านี้แต่ความหลุดพิมพ์หลุดก่อน
แต่ความหลุดนะความหลุด เออไอ้ด้ามีสมาธิก่อน
เอด้ามีสมาธิมากกว่า
พ่อพิมพ์ก็หัวเราะหัวเราะกันทุก
เอาอันนี้
ใช่นี่ก็หัวเราะหนู
คนเลย
อ่ะ
เริ่มหัวเราะเอด้าน่ะต้นๆเลยนะ
สรุปเกมที่สาม
เกมที่3เอด้าชนะอีกแล้ว
เย้เข้มแข็งแล้ว
เหลืออีกหนึ่งข้อโอ้โหได้ละแต่อีกหนึ่งข้อก็ต้องเล่นนะเป็นสปิริตโอเคไหม
ค่ะ
อารมณ์อะไรดีครับอารมณ์อะไรดี
หรือว่า อารมณ์โกหกเพราะว่าโกหกเวลาเล่นละครเราต้องมีการโกหก
โกหก
เธอรู้ไหม
ด้วยไง
อ๋อ
ฉันทำหน้าโกรธอยู่อย่างเงี้ย
ไม่ใช่ก็คืออย่างนี้เราจะให้กินนี่ มะนาว ให้อมมะนาว และให้ทำหน้ากินเข้าไปแล้วแบบ หวานชื่นใจอย่างนี้ห้ามแบบ
ใครหน้าหลุดนะแพ้
ใครหน้าหลุดว่าเปรี้ยว หรือแบบ แพ้ใครหน้าหลุดก่อนแพ้มาแล้ว เท่ากันนะ อันนี้อาจจะดูว่าเล็กเพราะว่ามะนาวมันลูกกลมๆใช่ไหมแต่ว่าหนากว่าหน่อยหนึ่งแม่ทำให้มันยุติธรรมอ่ะ
เหมือนกันแล้วไม่เป็นไร นะ ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
ถือไว้ก่อนทุกคน
เอาเข้าปากพร้อมกันเดี๋ยวนะพอ
เดี๋ยวจับเวลาอ่ะไม่ต้องจับเวลานี่
เอาเข้าปากทั้งต้องหุบปากนะเข้าลำปากปุ๊บอมไว้
อมไว้อ่ะอมไว้
ไม่ได้แตะนะ
อมไว้เลยห้ามคายออกมานะ
ใครขายก่อนก็แพ้
ถ้าคายก่อนก็แพ้ก็คืออมไว้แล้วก็ หวานสดชื่นหอมอะไรอย่างงี้เลยหอมชื่นใจหวานสดชื่นอย่างงี้เลยนะ
อืม
แล้วใครเปรี้ยวก่อนก็แพ้
ใครทำหน้าเปรี้ยวก่อนแพ้
อืม
ก็แพ้
ห้ามหลบด้วยนะห้ามหลบด้วยนะ
ไม่ได้เลย หยีตาปุ๊บแบบว่าเปรี้ยวไง
แบบ
เราจะดูออกว่า
นี้ได้ไหมคะ
ให้กรรมการตัดสิน
ไม่
ทำไมมันหวานขนาดนี้
อันนี้มันจะงงนะว่าไอ้หน้าเมื่อกี้คือเปรี้ยวหรือเปล่า
ทำอย่างนี้ได้ไหมคะ
ต้องยิ้มเลยยิ้ม แต่ถ้าเกิดทำหน้าแบบให้แม่คิดว่า
หวานหวาน
เอ๊ะนี่เปรี้ยวหรือเปล่าอาจจะโดนจับแพ้เพราะว่าวิจารณญาณของกรรมการ
แล้วแต่กรรมการอ่ะ
โอ้แค่กินนี่ก็แบบ
เตรียมตัวพร้อมยัง
ค่ะเอาผมออกก่อนจากปากก่อนลูกแล้วกินผมเข้าไปด้วยอ่ะ 1 2 3
โอ้ยมากหวาน หวานมากค่ะ หวานจริงๆใครอยากซื้อจากไปซื้อได้ที่ช็อปซูเปอร์มาร์เก็ตมีทุกที่เลยค่ะใช่ค่ะ
นี่แข่
หวานมาก
งร้องไห้ป่ะเนี่ย
เกิดมาไม่มีเคยกินอะไรอร่อยกว่านี้มาก่อน
น้ำตาคลอกันทั้งคู่เลย
ไม่จะคิดเฮ้ยไม่ค่ะตอนแรกเดียวแต่ตอนนี้ไม่หวานแล้ว
มาแล้วเหรอ
เจียวแพ้เจียวแพ้
ตาคลอแล้ว
ไอ้ด้า
จิ๋วแพ้แล้วจิ๋วแพ้แล้วเอาให้เอด้าอันนึงแล้วเอาให้เอด้าอันนึง
คุณทิชชู่ด่าคุณทิชชู่แล้ว
คือยิ้มกันใหญ่เก่งมากเลยอ่ะ
สรุปเกมนี้
พิมพ์แพ้อีกแล้ว
ไอ้ด้าชนะ
พิมพ์แพ้รวดเลยนะคะ
คือเปรี้ยวไม่เป็นไรแต่ว่ามันขมไอ้เปลือกมันขมด้วยมันเปลือกเนี่ย
อ๋อแล้วตอนแรกทำหน้าแล้วขำมากเลยทั้งคู่ตอนหวานมากนี่คือน้ำตาคลอคลอคลอ
นึกว่าแข่งร้องไห้
ตอนนี้แข่งร้องไห้น่าจะเอามะนาว
อ้าว สรุป
1,000 บาทมาเลยค่ะ
เอาไปไหนแล้วเอาอยู่นี่อยู่ในกระเป๋าแม่อ่ะ
1,000 บาทเป็นของ
เอด้าชนะ
เย
มอบไป้ 1,000 บาทค่ะเย้น้องพิม
เก่งมากค่ะ
อดไปนะคะน้องพิมแพ้รวดเลยค่ะ
แบงค์ จริงไม่ใช่แบงค์ปลอมนะ
แบ่งจริงให้จริงโอเคอ่ะคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะกับ
มันส่งใหญ่เลย
acting ขั้นเทพค่ะ
นี่สำหรับคลิปนี้ค่ะก็บ๊ายบายอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วย